ลุก
มึงจนกู
อะไร เออไปกับผู้หญิงเหมือนเดิม
เหมือนจะเป็นเคสพี่โทนะเคสที่อยู่กับผมอะพี่ชาย
ชิบหายแล้วไอ้บา
ไอ้เหี้ยมาเจอตอนเข้าท่อ
ช่วยด้วยครับ ลงไปฆ่า
เพื่อนกลับไปหลักชนะร้อยเปอร์เซ็นต์
บอ
รางรถไฟกลับมาฆ่าคนนึงนะ
เพื่อนกลับไปหลักชนะร้อยเปอร์เซ็นต์
หนูโดนยิง
หนูชุบเพื่อนอยู่แป๊บนึง
ยิงแล้วยิงแล้ว
กดให้อยู่กดให้อยู่กดให้อยู่
ยิงให้อยู่
ลงไปลงไป
หนูชุบเพื่อนแป๊บนึง
ฟังฟังฟังได้จับศพติดมือ
สวย
ติดมือ
ฆ่าได้หมดเลยฆ่าได้หมดเลย
เอาศพติดมือหมด
ใครพวกเราหรือเปล่า
มือแล้ว
พี่ยิงวิชั่นให้หน่อยได้ไหมพี่
สามหน่อยคนเดียวคนเดียว
คนเดียว
ยิงหน่อยยิงหน่อยยิงหน่อย
ฆ่าฆ่าฆ่า
มาไหมมาไหม
มาฆ่าตัวนี้มาฆ่าตัวนี้
ติดมือฟังกู
ฆ่าตัวนี้
ฆ่าได้จากศพติดมือ
สามปืนสามปืน
ฆ่าได้จากศพติดมือฆ่าได้จากศพติดมือ
ฆ่าตัวนี้
เลิฟไปของพี่เลิฟ
ฆ่าตัวนี้
สามสาม
เพื่อนหายตามเพื่อนเข้าวอลด้วยหาเพื่อน
ล้มล้มล้ม
ตกอีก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 
เขาจะม่วงนะเขาจะม่วงนะวิชั่นเขาจะม่วง
ยังตกอีกยังตกอีกไม่ตกอีก
ตกอีกนุกเกอร์ตกหมดแล้ว
ฮัลโหลไป
ตกหมดแล้วตกหมดแล้วตกหมดแล้ว
เฮ้ยวัดตกวัดตกหมดวัดตกหมดวัดตกหมดร้อยเปอร์เซ็นต์
เราบอก
ฆ่ามัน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 
เอาศพเข้าไปไฟออกมา
ฆ่ามันฆ่ามันฆ่ามัน
เอาศพเข้าไปไฟออกมา
เอาศพข้างในไฟออกมา
ปืนป้าย
ฆ่ามันฆ่ามัน ไม่ปล่อยขึ้นรถติ๊บไม่ปล่อยขึ้นรถไม่ปล่อยขึ้นรถติ๊บ
ไม่ฮัลโหลชนรถจากตูดชนรถจากตูดติ๊บติ๊บหลบติ๊บหลบ
กดยาวเลยนะน้องกดยาวเลยนะ
พี่ชนให้
ตัวผู้หญิงอะทำหน่อยทำหน่อยผมยิงกดให้ผมยิงกดให้
มึงไม่ต้องยิงตอนนี้
จอจอ
ไม่ให้ไม่ให้ไม่ให้
หลบหลบ
พี่บัว
ผมต้องไปเติมกระสุนวะพี่กระสุนผม
ฆ่าฆ่าฟรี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 พี่กดให้ฆ่าฟรีฆ่าฟรีครับฆ่าฟรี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 
สวยสวยสวย
ซ้ำหน่อยซ้ำหน่อย
อันนี้ใครเอ่ย
ฆ่าฟรีฆ่าฟรี
เฮ้ยชนทำไมวะเฮ้ย
ครับตัวกับพี่ชาย
เฮ้ย
เฮ้ย
ยิงให้ยิงให้พี่ฟรีให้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 
ฮะไอ้นุ๊ก
มึงชนกู
อะไร
ฟรีให้พี่จะฟรีให้ครับ
มึงไม่ยิงมึงชนอย่างเดียวไอ้กิ้วมาชนมัน
อะไร
ถือศพออกไกล
เออ
ถือศพไปเดินห่างถือศพไปเดินห่าง
ไปกับผู้หญิงเหมือนเดิม
เราไม่กู้เราไม่กู้
เอ้ยรถซีนรถซีน
เอาไม้ซ้ำเอาไม้ซ้ำเอาไม้ซ้ำไม้ซ้ำไม้ซ้ำเปลี่ยนไม้เปลี่ยนไม้ซ้ำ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 ครับเปลี่ยนไม้ซ้ำเปลี่ยนไม้ซ้ำ
เลิฟพี่
ตกรถไวเหรอ
ไม่ไหวครับพี่ชาย
เปิดตัวไว้เหรอ
ดูดิโอ้โหพี่ไม่ต้องบอกพี่ชายปล่อยผมไปเถอะครับพี่
เปิดตัวเหรอ
ใครว่างซ่อมรถรอ
มีติ๊บมีติ๊บมีติ๊บอยู่
นิดเดียว
เราซ่อมรถรอได้เลยนะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
พี่พี่ทั้งสองมาผม
คนไปส่งรถเราได้ไหมเมื่อกี้ผมแค้น
บาตัวมันโง่
กูช่วยน้องติ๊บติ๊บโคน้องนะติ๊บโฟกัสนะโคน้องติ๊บโฟกัสนะโคน้องนะ
ได้ได้ได้
เอ่อพวกมึงฟังพี่พวกมึงฟังพี่มึงฟังพี่นะตอนนี้มึงเอาศพเอาไปหารถเตงหารถเตงซ่อมรถเตงเราเร็ว
ศพตรงด้านเดิมมีมี
ตียิงไว้ตียิงไว้
ถือศพติดมือถือศพติดมืออยู่ไหนอยู่ไหนครับล่างเนินตรงฝั่งไหนหน้าคุกเหรอ
ยิงไว้
ตรงไหนนะตรงไหนนะพี่บอกอีกทีพี่บอกสถานที่
หนีไปทุกคน
หนีไปทุกคนเหรอหนีไป
โทนี่โทนี่เอาคนนั่งคู่ไปแล้วโทนี่เมมเคสให้พี่หน่อย
เอามาแล้วเอามาแล้ว
แล้วก็ใครใครที่ขับแท็กอ่ะใครที่ขับแท็กอ่ะมึงเมมเคสไอ้นี่เมมเคสบาร์นี่ให้พี่หน่อย
พี่โจผมว่าพี่เอาคนมีปืนไปด้วยดีกว่า
โทนี่มึงเอาไอ้นี่ป่ะ
เอาคนมีปืน
โทนี่มึงเอาน้องที่มีปืนไปไปโทนี่มึงเอาน้องไปกับมึงคนหนึ่งดิเอาน้องเอาน้องคนที่มีปืนไปกับมึงคนหนึ่งที่ไม่ที่แบบไม่ได้ขับแท็กอ่ะ
อ่ะบัวเอาศพมาวางไว้บัวศพมาวางไว้
ผมไม่ได้ขับแท็ก
บัวศพมาวางไว้บัววางไว้ตรงนี้วางไว้ตรงที่
นะครับพี่เดี๋ยวผมพา
ลิลิมากับพี่
ไปพาแป๊บนึงครับ
อ่ะก็หนึ่งคนมานั่งกับพี่
ศพอยู่ศพหนึ่งพี่
ไม่ต้องอุ้ม
ไม่ลิลิมานี่พี่ลิพี่ลิมีปืนไม่ใช่เหรอ
ครับหนูมีครับ
เออ
เอาไปพี่ไหม
เออไอ้ลิมาพี่มา
ครับ
วางศพมันไว้วางศพมันไว้เอาศพนี้มาปล่อยปล่อยปล่อยศพนี้ปล่อยศพนี้ลิลิมาศพนี้ลิลิมาศพนี้
ไม่
นี่ศพนี้นี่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 
เอาไปเอา
เขารอดเขารอดเขารอดได้นะเขารอดได้นะ
เราจะผมไปเอาที่มิดอะ มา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 ลอยเอาใช่ไหม
เมมเมมที่
ผมพารถอยู่
เมมเคสไปที่สนุกเกอร์เอ่อสนุกเกอร์บาร์นี่เมมเมมเคสไอ้พวกเนี้ยพวกเนี้ยพวกเนี้ยวอลแปะ
ไอ้ไอ้ไอพรอยู่ไหนศพไอพรอยู่ไหนอะ
ก็จะแหกบอกนะคุกก็จะแหก
พี่มดผมมาแล้ว
คิดว่าใครอ่า
ใครอ่ะ
ไอ้ตี
มันอยู่เสาไหนวะ
ใช่เหรอพี่
เหินเข้าไปเหรอเลย
ไอ้ตีใช่เองปะ
ต้องเหินเข้ามาพี่
ไอ้ตี
เหินเข้าอย่างเดียวแล้วเหินออกใช่ปะ
เอ็งอยู่ไหนไอ้ตี
ใช่ครับใช่
เอ็งอยู่ไหน
เมือง
ไอ้ตีไอ้ตีเอ็งอยู่ไหนตี
นะครับพี่
ใช่ผมผมผมพี่
ใช่ไหมเห็นไหมใจ
พี่ก็แม่นเกิน
รับเรื่องเสาสี่นะพี่มาเหินเข้าไป
เมืองบนเลยน้องเมืองบนเลย
สี่คันละ
เรื่องถือใคร
พี่มา สี่เคสเลยนะพี่ตรงเนี้ย
มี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 ตรงเลเวลเขียว
ถือใครวะถือใครก็อยู่
สี่คัน
ใครไม่รู้พี่ใครไม่รู้
ผมทุกหน่วยงานเลย
พี่ถือไอ้นุกอยู่ไอ้นุกอะ
ไอ้นุ๊กเหรอ
ไอ้นุก
มันล่วงรถไวมันจะขับรถหนีด้วยเมื่อกี้ผมโดน
เฮ้ยไอ้ตีฟครับเกือบแล้วเชี่ยขัง
แถวสภายึดพวกเราไหม
ตลอดแถวไอ้
ไอ้ perfect ละ perfect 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 ละ
เกมจากตรงคุกนะมีตำรวจนะเพื่อนเพิ่งเกม
เฮ้ยอุ้ยเกือบแล้วไง
เกือบแล้วพี่
คนในคุกคน
ถ้าอุ้มไม่หายมันจะถ้าอุ้มไม่หายมันจะเขินนะเอาให้หายนะรู้ไหม
เอาไปเดี๋ยวครับพี่เลิฟ
เอาให้หายนะหนู
เหมือนจะเป็นเคสพี่โทนะเคสที่อยู่กับผมอะพี่ชายโอ้ยมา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 หนับมิล่างมามานี่มามานี่มาเออมึงโถมมาหมดเลยเนี่ยมึงเอาเคสเนี้ยเคสเดียวก็ได้ไม่เป็นไรมามึงมามึงมา
เฮียเฮียสุดบาร์
อะไรนะครับพี่เลิฟ
เฮียสุด
ผมรักพี่ไงครับพี่ผมเรียกคนมาคุมกันพี่เลยนะ
ไอเจนขับครบเลยเพื่อน
โอเค
อ่ะพี่ถือศพไหม
จะดีอ่ะ
อ่ะถือศพไปอ่ะพี่คุยกับพี่โทหน่อย
มันจะเขินนะเรื่องคืนนี้มันจะมีอะไรฮานะพี่แต่พี่ไม่เอาให้ผมหา
ว่างานเนี้ยไม่ใครก็ใครแล้ววะอย่างน้อยกูได้เคสสองเคสก็ยังดีวะไอ้เหี้ยไปตอนนี้อยู่เอ่อเหินโอเวอร์แล้วเพื่อนเอ้ยมันตุกจังวะเดี๋ยวเดี๋ยวเจอเจอตำรวจเดี๋ยวเรียก standby ไว้ตรง land <coughs> land ก็ได้ land เขียวก็ได้หรือว่า land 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 น้ำตาลก็ได้แล้วแต่ ชิบหายแล้วไอ้บา
ไอ้เหี้ยมาเจอตอนเข้าท่อ
ช่วยด้วยครับ พวกใจร้าย
ออกไปเลยออกไปเลยออกนอกออกนอก
ขจอกครับคุณลวด ลวดขจอกแล้วลวด
อีกหนึ่ง
ลวด เหรอครับตรงอยู่ทางนี้ เราอยู่ทางนี้ครับทางนี้ ทางนี้ครับยังอยู่ตรงนี้อยู่ อยู่นี่ครับอยู่นี่อยู่นี่ อยู่นี่
ไปกูก็ศูนย์ตำรวจไล่เอ้ยตำรวจไล่เยอะเว้ย อยู่ตรงเอ่อเหินโอเวอร์ตอนนี้กำลังจะไป
อย่าไม่ได้ครับผมถนนครับ
ปูนปิดตึกปูนปิด
อย่าครับถนน มันเก่ง
ยี่ สวยสวยสวยขึ้นเหินใหญ่ละ
รอด รอดละ
เออกำลังขึ้นเหินใหญ่ ตามอยู่ตามอยู่ ต้องหาที่ซ่อมนะ เฮ้ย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  รถเหี้ยจ้องตาตะแคงวะ ตอนนี้หลุดตอนนี้หลุดยุงห่างยุงห่างห่างมาก หลุดละหลุดละ ไอ้เหี้ยสรรหาเจอเนาะเจอตอนลงท่อเนี่ยกูเหลือจะเชื่อว่ะ
ไม่มันไม่อยากเป็นท่อไงพี่ถูกป่ะ
แม่งเอ้ย
ดีนะไม่ได้แอบตามเงียบๆก่อนพี่เข้าไปเกือบกลางท่อ ไม่ได้ออก
เมื่อกี้เกือบไหมเนี่ย
ดีนะมันเจ็บปลายท่อ
ไอ้เหี้ยหนวดนะไม่ตัวค้างก็ เฮ้ยเอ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 ้ย
เจอตำรวจนะเจอตำรวจนะ ตู้หมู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  ตู้หมูมีดักหนึ่ง
เฮ้ย เมมแล้วเหรอเนี่ย
ตู้หมูตู้หมูมาได้ปะตู้หมูตู้หมูหนึ่งตู้หมูสองตู้หมูสาม
เยอะเยอะมากข่าวเอ่อตอนนี้อยู่ข่าวอากินะข่าวอากินะ โอมีฮอด้วยว่ะต้องเข้าเมืองว่ะไอ้บา
เฮ้ยกูขอแค่ส่งกูเข้าเมืองพอบาร์เดอร์เดี๋ยวเดี๋ยวที่เหลือจัดการเองขอขอขอส่งหน่อย หนึ่งคน
มาแลนเขียวได้ปะ ดักดักรอดักรอคัดไอ้คัดตำรวจแลนเขียวได้ปะ จะ
เฮ้ยกูแตกแล้วเนี่ยมึงมึงมาคัดคนนึงคนเดียวขอแค่คนเดียว
ตอนนี้อยู่ไอ้นี่สนามม้าแดนชมพูมาหน่อย
แยกครับพี่เดียว ตก ตกเขาไปเอาเมือง
ขึ้นได้นะมึง
กูตก
ตกแล้วตกตก
ไอ้ลูกตกไอ้ลูกตก
ขึ้นแท็กขึ้นแท็กขึ้นแท็ก
แต่ขนาดลงไอ้จุ่มลงจุ่มลงจุ่มลง ไอ้จุ่มต่อเขตดิ
ชุบแล้วชุบแล้วชุบแล้วศพชุบชุบอุ้มแล้ว
ล็อกให้หมดล็อก
นัว
ล็อก
นัวเลย
ล็อก
เฮ้ยมึงล็อกปีนี้มึงล็อกปีนี้
ชุบเสร็จแล้วครับชุบเสร็จแล้วชุบเสร็จแล้ว
อุ้มเข้าไว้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 
เกี่ยวออกไม่เกี่ยวออกไม่เกี่ยวออกไม่เกี่ยวออก
พี่จะถึงละ
ไม่เกี่ยวไปไม่เกี่ยว
สิบวิพี่ถึงปล่อยปล่อยเลยปล่อยนี่ไอ้นี่เลย
ชุรอสองสี่
คนไหนอุ้มคนไหนอุ้มคนไหนอุ้ม
พี่พาผม
ขอบคุณครับตำรวจ อ๋อ